ด้วยการรำระบำลพบุรีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน จากทีมงานการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่ง จากนางเอก หมายเลขหนึ่งประจำทีมงานอดิเทพฟ้ารุ่งครับน้องวิวสุทธิตา และนางเอกที่มากบริฝีมือแตงโมรัตติมาครับ เทย่าอยู่ยั่งยืน นะครับดาวร้องหวยอรพันธ์ นะครับเอา เอ่อ น้องอ้ายนะครับขอประทานอภัยน้องอ้ายจรัญมรวี นะครับ จากวิไลนาฏศิลป์อ่างทองนะครับนางเอกดาวดวงใหม่ นะครับ ลารุงโรจน์ น้องบอยยามณีครับน้องสาวคนเล็กของอดิเทพฟ้ารุ่ง รับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ที่ฝึกสอนโดยนางเอกปริญญาตรีน้องกวางวิตานันท์ครับ เราซ้อมกันแค่สามวันเองนะครับวันละไม่ถึง ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าการแสดงของอดิเทพ แสดงทุกๆคืน นะครับ พรุ่งนี้วัดเขาช่องพรานนะครับ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี และวันที่ เจ็ดที่แปดพบกันที่ วัดแจ้งเมืองเก่าประจันตคาม ปราจีนบุรีนะครับวันที่เก้าวัดคอขาใหญ่ นะครับ อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีวันที่สิบวัดมณีวงศ์ นะครับ ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นะครับ บังเอิญใบลานเราหมด นะครับ นักแสดงคนไหนที่ไปงานเหลืออยู่บ้างครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับวัดยวดตำบลบ้านเบิดนะครับอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับและวันที่สิบสองพบกันที่วัดสิทธารามหรือวัดสารอ้อตำบลสาวร้องไห้วิเศษชัยชาญอ่างทอง วันที่สิบสาม บ้านเลขที่สองหมู่สี่บ้านท้องคุ้ง ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับ แล้วก็ วันที่สิบสาม วันที่สิบสี่นะครับวัดนรสิงห์ นะครับ ตำบลนรสิงห์อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง วันที่สิบห้า วัดสง่างาม ตำบลบางบริบูรณ์ อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับและวันที่สิบหก วัดดอนสำโรงหนองยะไซ อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีสิบเจ็ดวัดใหม่ทางข้ามตำบลหลักแก้ววิเศษชัยชาญอ่างทองสิบแปด สิบเก้า วัดหนองกลางตำบลราชสดรพัฒนาสามโก้นะครับสองคืนนะฮะและวันที่ยี่สิบวัดสำโรงใต้ ตำบล สำโรงกลางอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการยี่สิบเอ็ดบ้านผู้ใหญ่เผือกหมู่เก้าตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนานครนายกยี่สิบสอง วัดสุเทพเจริญธรรม ตำบลปากขะอำเภอบ้านนานครนายก ยี่สิบสาม วัดมงคลธรรมนิมิตรวัดดอนรักนะครับ ตำบลมงคลธรรมนิมิตรอำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะฮะสองคืนวันที่ยี่สิบแปดพบกันที่วัดเอกราชตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ส่วน เดือน มีนา นะครับ มีทั้งเดือนเลยนะฮะ กุมภานี่ยังว่างอยู่สามคืนนะครับ มีนานี่เดี๋ยวดูในเฟซนะครับของดาวเรืองยอดรักหรือมาอยุธยาก็ได้นะครับ ปีหน้านะ อดิเทพฟ้ารุ่งทำการแสดงในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม นะครับที่ วัดนางใน ธัมมิการามตรงนี้นะครับ ปีหน้าพบกันในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ แต่ว่าปีนี้ต้องทำบุญกันเยอะๆก่อนนะกับอดิเทพฟ้ารุ่ง